อันนี้เป็นไม้ที่ตลาดในประเทศจีนประเทศเวียดนามต้องการตัวนี้นะครับกิโลละห้าร้อยถึงห้าพันบาทเขาชั่งเป็นกิโลคราวนี้ยิ่งถ้าเราปลูกโตขึ้นไปนะครับสิบปีผ่านไปปุ๊บเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางเขาจะอยู่ประมาณสิบนิ้วประมาณนี้ต้นลำต้นจะใหญ่ประมาณสิบนิ้วและด้านในมันแค่นี้แหละและเขาซื้อแค่นี้แหละเขาไม่ได้เอาด้านนอกนะครับให้เราแซะกระพี้สีขาวออกเรียบร้อยเอาเฉพาะตรงนี้ตรงนี้ขุดได้ถึงเง่าเง่าใหญ่ๆนะเง่ามันจะใหญ่หน่อยขายได้ถึงเง่าถึงรากได้หมดตัวนี้แล้วข้างบนขึ้นไปสูงแค่ไหนเอาหมดเลยอ่าขอให้เป็นแก่นไม้แบบนี้แล้วชั่งกิโลไปเลยเขาชั่งเรียบร้อยปุ๊บจะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่ามูลค่าเนี่ยต้นหนึ่งเอาต่ำๆเลยนะสมมติต่ำๆห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลต่อต้นต้นไม้ต้นเนี้ยยี่สิบถึงสี่สิบกิโลยี่สิบกิโลเนี่ยก็เป็นเงินประมาณ หนึ่งหมื่น บาทสี่สิบกิโลก็ สองหมื่น หนึ่งถึงสองหมื่น บาทต่อต้น สามพัน ต้นนี่ก็ตกประมาณสามสิบล้านนะครับแล้วใครเป็นคนซื้อเกษตรกรทางบ้านถามมาเยอะมากหลายๆคนส่วนใหญ่เป็นคนที่ไม่ได้ปลูกหรอกเขาจะถามบอกว่าบริษัทหงมู่เอาตังค์ที่ไหนซื้อมีสภาพคล่องมาซื้อได้ไงตังเป็นหลายร้อยล้านพันล้านบาทผมจะบอกท่านตรงๆชัดๆนะฟังนะคนที่ซื้อคือบริษัทหงมู่เวียดนามคนที่ซื้อคือบริษัทหงมู่ไชน่าแล้วเขาทำธุรกิจไม้ฮวงหัวลี่นี่มาสามสิบกว่าปีแล้วเขาซื้อทุกวันขายทุกวันเราส่งออกไม้ชุดแรกมาสำเร็จเรียบร้อยเป็นการการันตีว่าต้นกล้าที่ถูกต้องตามกฎหมายแบบนี้มันสามารถที่จะส่งออกได้จริงนะฮะหงมู่ไทยแลนด์นะครับเป็นพี่เลี้ยงอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรตั้งแต่แรกตั้งแต่การขึ้นทะเบียนขึ้นทะเบียนแปลงเพาะต้นกล้าทุกต้นขึ้นทะเบียนแปลงปลูกขึ้นทะเบียนเพื่อการส่งออกหงมู่ไทยแลนด์จัดการให้ทั้งหมดนะครับ